อะตอมหุ่นยนต์จากกองขยะต้องขึ้นชกชิงแชมป์กับเบอร์หนึ่งของโลก เพื่อให้รู้ไปเลยว่าใครคือของจริง และในที่สุดหุ่นยนต์หัวใจเหล็กอะตอมก็ได้ขึ้นชกชิงแชมป์โลก คู่ต่อสู้ของเขาก็คือหุ่นยนต์ที่ไม่เคยแพ้ผู้ใด เทพจอมพลังซูดเมื่อเริ่มการต่อสู้อะตอมก็ถูกชกจนเข้ามุมต้อนรับอย่างอบอุ่น และถูกหมัดซัดเข้าหน้าจนหงายท้องเป็นครั้งที่ สาม ฝันดีนะครับสุดหล่อ แต่ทว่าเมื่ออะตอมลุกขึ้นมาเกมก็ได้เปลี่ยนเล็กน้อย และผลัดกันแลกไปมาคนละชุดสองชุด แล้วเวลาก็หมดลงช่วยชีวิตอะตอมไว้ได้อีกครั้ง อีกหลายยกต่อมาอะตอมกับคู่แข่งก็ได้เดินหน้าแลกกันอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่มีใครยอมใคร ไม่เคยมีใครคิดว่าอะตอมหุ่นกระป๋องจากกองขยะจะมาถึงจุดนี้ได้ ยังไม่ทันขาดคำอะตอมก็ถูกชกจนร่วงเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อย แต่พวกเขาก็จะพลิกนรกกลับมาได้ทุกครั้ง ก่อนถึงยกสุดท้ายอะตอมก็ถูกหมัดพายุของคู่ต่อสู้เข้าอย่างจัง จนทำให้ควันท่วมจนนึกว่าใครมาแอบเติมข้างเวที ในที่สุดก็มาถึงยกสุดท้าย ทั้งสองผลัดกันเอาหน้าไปกระแทกหมัดของกันและกัน และทันใดนั้นเองพลังงานของคู่ต่อสู้ก็หมดลง ทีนี้จึงเป็นตาของอะตอมที่จัดชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้ง ที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยนะบอกเลย ปิดท้ายด้วยหมัดงัดฟันหน้าเอาไว้ดูเล่น